สวัสดีครับอเล็กซ์แคร์ Channel ครับวันนี้พวกเราสามคนนะครับผมอเล็กซ์นะครับอันนี้ก็คือ
กรชัยครับผม สวัสดีครับผม มนัสครับ
ครับผมวันนี้พวกเราทั้งสามคนเป็นน่าจะเป็นลุงลุงแล้วเนาะจริงๆวันนี้เป็นวันเด็กครับหน้าที่หน้าตำบลน้ำแร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะผมวันนี้เราจะมาชิงขนมกันนะครับจะมาแย่งขนมเด็กนะครับผมเชิญเลยครับเราจะไปเล่นเกมกันทุกประเภทเลยนะครับผมตามมาครับ ตอนนี้ก็ถึงตาแล้วนะครับผมกรชัยนะครับผมเป้าหมายเราคือโออิชินะครับผมไม่รู้ว่าจะได้กินก็ไม่รู้นะครับผมรอดูกันนะครับ รอ ดูกันเลยนะครับนี่ครับกรชัยว่าเหมาไปแล้วนะครับคุณหนึ่งคนได้ไหมครับได้ไหมครับ นี่นะครับโอ้โหอดนะครับผม ทีนี้คิวมนัสนะครับผมลุย นี่ได้กินแล้วครับหนึ่งขวดครับ สองขวดครับผมสุดยอดเลยครับโอ้โห โอ้โห อันนี้ได้กินจริงๆ พูดด้วยก็ได้
ทีนี้ก็ถึงคิวอเล็กแล้วนะครับ
ตาผมแล้วนะครับ ผมจัดจัดเต็มแล้วนะครับผมสักห้าขวดดีไหมครับ
ผมมีแค่แค่สองขวดเองครับ สรุปแล้วอเล็กอดนะครับ
ไม่ได้แดกครับ ไม่ได้แดกครับพี่น้อง ไม่ได้กินครับผม นี่เราเราเราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ
แพร่นะคะ งานวันเด็กนะคะ ของกองการศึกษาเทศบาลตำบลน้ำแพร่นะคะยินดีต้อนรับค่ะ ค่ะไม่รู้จักอ่ะบอกหน่อย อ่า
ครับผม
กิจกรรมในงานนะคะ ก็จะมีการแจกอ่าหางบัตรนะคะลุ้นรางวัลมากมายเลย มีจักรยานนะคะ มีเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ หลาย ๆ อย่างเลยนะสำหรับผู้มาร่วมงานในวันนี้นะคะสำหรับเด็กที่มาร่วมงานในวันนี้
โอ้โหเจ้าหน้าที่นอกจากสวยแล้วยังพูดหวานอีกนะครับผม ผมพออยากสัมภาษณ์สักหน่อยได้ไหมครับ
ว่าอ่าได้เลยค่ะ
ในวันเด็กนี้รู้สึกยังไงกับเด็กครับ
อ๋อเด็กก็มีความสำคัญนะคะ เพราะว่าเด็ก เด็กตัวเล็กๆก็คือ เด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะคะ ไม่แน่นะคะ เด็กทุกคนน่ะที่มาในงานนี้อ่ะอาจจะได้เป็นผู้นำ ในการที่จะต้องมาพัฒนาในพื้นที่ ของของในตำบลของตัวเองนะคะ ก็คือเด็กวันนี้จะเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า เพื่อพัฒนาสังคมแล้วก็ประเทศชาติต่อไปค่ะ
ครับโอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับบายครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผม นี่นะครับผมเราก็จะได้ของแรกเป็นอุปกรณ์การเรียนนะครับผมอันนี้คือ
นี่เป็นถุงผ้า
อะไรนะ
ถุงผ้า
ถุงผ้า
ช่วงนี้เขาไม่เขาห้ามใช้ถุงพลาสติกกัน
ใช่ครับช่วงนี้เขารณรงค์ห้ามใช้ถุงพลาสติกกันนะครับผมต้องใช้ถุงผ้าอย่างเดียวนะครับ
ได้มั้งได้ได้เหรอ
ไปเกมต่อไป
พอดีว่า ขนมของรางวัลไม่มีแล้วครับเราเลยไม่ไปเล่นกันดีกว่าเราอดแล้ว
อ๋อขนมไม่มีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับของรางวัล
เป้าหมายของเราก็เป้าหมายของเราคืออะไรนะ
คือของรางวัลครับ
ของรางวัลขนมอะไรพวกนี้ใช่ไหม ไม่มีก็ไม่เล่นเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ยครับผมตอนนี้เราเล่นเกมก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับผมขนมก็เป้าหมายของเราก็ได้กระเป๋าหนึ่งแล้วครับผมนี่นะครับเต็มไปหมดเลยครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้ ไม่เชื่อผมเหรอ นี่ครับว้าวเต็มไปหมดเลยครับ ที่จริงมาวันนี้ครับ เป็นรุ่นลุงแล้วก็ยังมาวันนี้อยู่ครับ ตอนนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างกันนะครับผม ตามผมมาเลยครับ นี่นะครับอันนี้เป็นบนเวทีที่จะให้น้องๆทุกคนได้มาแสดงการการแสดงนะครับแต่ละแต่ละโรงเรียนหรือว่าแต่ละแต่ละรายการนะครับผม แล้วก็เขาจะมีการจับฉลากขึ้นเอาของรางวัล ขึ้นเอาของรางวัลนะครับผม แล้วสมมติว่าอันนี้ก็ผมนะครับผมได้เก้าเก้าสิบห้านะฮะเก้าสิบห้านะครับผมถ้าเขาเรียกผมมาผมก็ได้อันนี้นะครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงคิวผมครับให้เขาเอาไปก่อน ตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศในงานวันเด็กวันนี้นะฮะ
ถูกไหมครับถูกต้องนะซึ่งเราทำให้นะครับให้เราด้วย มันอันใหญ่เนาะ
อันนี้คือกิจกรรมวาดรูปนะครับให้น้องๆได้วาดรูปกันนะครับผม ให้ให้น้องๆหัดใช้จินตนาการวาดรูป นะครับผม
หัวดอกแก้วนะครับ ขอบคุณท่านสจวิทยารักษาใจนะครับที่ จับฉลากมอบรางวัลของรางวัลที่เหลือนะครับมา
นี่นะครับสไปเดอร์แมนเป็นที่สวยงามมากๆเลยนะครับผมท่านผู้ชม
จากผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้านะครับ พ่อหลวงชิติพงษ์พึ่งดี นะครับ
นี่นะครับคนในงานวันเด็กวันนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับผม รอรับรางวัลกัน
พ่อหลวงชิติพงษ์อึ้งมีนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้านะครับ
นี่นะครับ
เลขที่ออกนะครับซองรางวัลพร้อมตุ๊กตาและขนมนะครับหมายเลขสี่
สี่แปด
ห้า สี่
สี่ห้าสี่นะครับพลาดไปนิดเดียวนะครับเกือบจะเจอเพื่อนผมเลยนะฮะ
เด็กหญิงอันนา ประภัยพัฒนาการอยู่ไหมครับ สี่นับหนึ่ง
ทีมเต้นของเรานะครับผมวันนี้มาในชุดแบบสวยงาม
สี่เสร็จหรือยัง
สวยงามอลังการมากเลยนะครับ
มาแล้วโอเคเอาสี่ตัดเสร็จลูก
นี่นะครับน้องเงินแล้วก็น้องน้องนนท์คำนะจ๊ะอันนี้คือน้อง
ข้างบนเวทีเลยครับ
น้องข้าวต้มครับผมวันนี้จะมาเต้นในในเพลงชื่อว่าเพลงอะไรนะครับ
สี่ห้าสี่
ยังดำ ยังดำโอ้โหแต่วันนี้มาขาว
โอเค
ขาวมากเลยนะครับท่านผู้ชม
นะครับ ถ่ายรูปร่วมกัน
แล้วเราเราจะรอดูกันนะครับผมว่ายังดำยังดำมันจะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้เราทั้งสามก็จะออกไปดูบรรยากาศข้างนอกนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับผม วันนี้เราพูดอย่างเดียวเลยนะ คนเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับสาวน้อยสองคนก็กำลังรอจับฉลากรางวัลอยู่นะครับผมตอนนี้น้องปานก็ได้จักรยานไปคันหนึ่งแล้วนะครับผม อันนี้จะแจกตังค์เหรอครับ
อู้เก่งอย่างนะครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นอีกเวทีหนึ่งนะครับที่ให้น้องๆได้มีได้มาจัดความสนุก
สามารถเข้ามาติดต่อ ที่ไอได้เลยนะครับ อ่ะโอ้โห
ความเฮฮากันนะครับผมอันนี้เป็นพวกพี่ๆที่เป็นวัยรุ่นนะครับผมจัดให้น้องๆอย่างเต็มที่เลยนะครับผม
ชายกำยำสี่คน พี่ไม้นี่เขาจะเอาอย่างเหรอ
นี่นะครับน้องๆก็รอเล่นกันนะครับเต็มไปหมดเลยนะฮะ
อ๋อ เอามาให้มาให้มาให้ มาตั้งหน้าให้มาตั้งหน้าให้แสดงว่ายังหมอหูอย่างนั้นเนี่ย
เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกที่หนึ่งครับว่ามันมีอะไรบ้างนะ
แสดงว่ายังหมู เวลิกูดลูกพี่
อีกที่หนึ่งนี้สนุกแน่ครับ
พร้อมยัง
นี่นะครับสาวสาวสาวนะครับผม
อ่าเขาเป็นผู้ชายนะครับ
ที่นี่นะครับเขาก็
เรียกว่า
เล่นเกมกันนะครับผมเขาแข่ง อาร์ โอ วีนะครับอาร์
มีอะไรใส่ไม่โดน
โอ วีมันคืออะไรผมก็ไม่รู้หรอกครับ
ถ้าถูกตาได้เดี๋ยวเอารางวัลพิเศษให้บอก
แต่ว่าเราไปดูกันนะครับผมท่านที่จะมาเล่นนะครับดูเราดูนี่ครับ
น้องๆพร้อมยัง อ่ายี่ดา อ่ะ พี่พี่ครับ
นี่นะครับเพื่อนผมอยู่ข้างในนู่นครับกำลังแข่งอยู่นะครับ ฟ้าธงชัยนะผมไม่ไม่มองผมเลยนะฮะ
นี่ปอยกับเราก็
เต็มที่เลยนะครับผมวันนี้นะครับ ครับผมอันนี้ก็แข่งแข่งเกมกันอยู่นะครับผม ซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอกครับผมไปก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สนามเทศบาลซึ่งเป็นวันเด็กนะฮะซึ่งวันนี้โค้ชของเราที่โค้ชที่มันนำเล่นฟุตบอลนะครับผม ก็ได้มาจัดกิจกรรมที่นี่ด้วยนะครับผมน้องๆของผมหลายคนก็อยู่ที่นี่นะครับผมไปดูกันเลยนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องๆของผมหลายคนที่เป็นนักนักเตะแข่งสาย <laughs> นักเตะอะไรนะ นักเตะนุนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือนักเตะเก่งนะครับผม วันนี้วันนี้มาทำอะไรครับตรงนี้ครับ
มารอจับรางวัลครับ
ฮะ
จับรางวัล จับรางวัลครับ
อ๋อรอจับรางวัล
yes
คืออันนี้ไม่ไม่ได้มาเล่นฟุตบอลใช่ไหม
เราเล่นเสร็จแล้วครับ
อ๋อเล่นเสร็จแล้วทำไมเสื้องามจังเลย
อ๋อได้ฟรีครับ
อ๋อของฟรีนี่ไม่ค่อยงามเนาะ
<laughs> ของฟรีตั้งงานครับ
นู happy เลยนะ ตอนนี้นะครับกำลังรอ อะไรบางอย่างเข้าเข้าท้องนะครับผม
รอรอแดกข้าวครับ
รอแดกข้าวครับผม มันมีทั้งข้าวมีทั้งเส้นนะฮะ
ใช่ครับ มีทั้งข้าวแล้วก็
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผม
แล้วก็นั่ง
หิวไหมครับ
หิวมากเลยครับ
ผมมารอจริงๆเป้าหมายของผมมา นี่นะครับมีทั้งข้าวมีทั้งเส้นนะครับผม วันนี้ผมขอตัดสินใจกินเส้นแล้วกันนะครับ นะครับผมเพราะว่าทำไมผมถึงกินเส้นเป้าหมายผมก็ <laughs> รู้อยู่แล้ว นี่ครับเราจะเลือก อันไหนก็ได้ครับ อันนี้คืออะไรนะ
แกงเผ็ด
แกงเผ็ดใช่เหรอ
แกงเผ็ด
อันนี้
ส่วนนี้ก็ต้มจืดครับผม
ต้มจืดครับผม เอาแกงเผ็ดครับ นี่นะครับขอบคุณมากครับคนคนป้าคนสวยนะครับผมขอบคุณมากครับ
แกงเผ็ดครับ
นะครับผมชอบกินพริกนะครับผม ใส่ลงไปเลย ครับผมก็สำหรับงานวันเด็กนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมเด็กในวันนี้จะเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับผม ซึ่งวันนี้
ไม่ใช่แสบเลย
น้องครับ
ครับ
งานเด็กวันนี้มีความรู้สึกยังไงครับ happy ไหมมีความสุขไหม
นี่ครับ
อ๋อ อันนี้กินอะไรครับนี่
กินข้าวครับ
อ่าหมดหมดเรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้ครับคุณคุณแม่ก็พาลูกๆมานะครับผม พาลูกๆมาเพราะว่าเป็นงานวันเด็กนะฮะ
โอเคป่ะ
ครับผมสำหรับผมวันนี้อเล็กซ์เทคแคร์ก็ขอขอลาไปก่อนครับ